แล้วไม่จำด้วยนะว่าตัวเองจอดตรง
งั้นรอนี่กันนะเดี๋ยวขับวนมา
พี่ปอยรถรถ
แน่ใจเหรอไบร์ทไม่จำผิดเหรอ
ใช่เหรอ ไม่มี
ไม่เห็นป้ายแดงเลยนะ ทำไมไม่จำบ้างวะ
เอาละจู
เนี่ยไปจำได้ไปจอดตรงนี้
โน้นเห็นแล้วนั่นไง ไหนไฟใหม่เหรอ
เท่มาก
เวลาจะด่าก็พยายามนี่หน่อยแล้วกันนะ
นี่เขาเรียกว่าทานเขาเรียกว่า
อ่ะดูตา
Transformer
ผ่านผมเลย
ติดไหมอะ
เดี๋ยวโดนตำรวจจับตากลิ้งอ่ะ
ก็ใช่เพราะตำรวจจับอยู่แล้วไง
ติดมาเท่าไหร่อ่ะ
ตำรวจจับ
จับ จับใครบอกว่าไม่จับ
ไฟขาว ไฟขาว
เดี๋ยวไว้ไว้โดนไว้ก็โดน
ไฟที่มันเป็นไฟเนี่ยเออใช่
เพราะพี่ติดไฟตรงโลโก้พี่ยังโดนเรียกเลย
ป้ายแดงนะแต่ดูดูรถดิ ไม่ได้ล้างเลย
ป้ายแดงอ่ะโดนอยู่แล้ว
โดนอยู่แล้วไงกลางคืนขับอะดึกๆเลิก
ป้ายขาวติดยังไม่ค่อยเท่าไหร่ของป้ายแดงข้างในนะกลับไม่ได้
นี่
พี่ไปเรียนไหมเนี่ย
เออว่ะ เออไปเรียนอีกแล้วพรุ่งนี้
จะสอบแล้ว
ไบร์ทรู้ตารางสอบยังอ่ะ
เรียนรู้เรื่องหรือเปล่าอ่ะไว้
อ๋อ
เรียนรู้เรื่องหรือเปล่า รู้อยู่
พอ
ไม่
พอถามไงเนี่ย
สมาธิไงจะทำงานเยอะไง
ไม่ใช่ลองถามมันเขาแย่งเขาแย่งหมูปิ้งเน็กกินจริงป่ะ
ไบร์ทเขาถามว่าแย่งหมูปิ้งเนทกินจริงบ้าง
ให้หมูปิ้งที่เลี้ยวไปแล้วมีร้านนึงเลยใช่ไหม
เออนั่นแหละ ไอเนื้อเด้งๆอ่ะ
ปิ้งนมสด
ทำไมเนื้อมันเด้งจังอ่ะ
เพราะเขาหมักนมนมไง ไว้เจ๋ง
เนื้ออย่างเด้งอ่ะ
เลี้ยวเข้าไปร้านนี้แน่ที่ไว้มันซื้อ
ข้าวเหนียวมันก็มีกลิ่นแบบนมกะทิอะไรอย่างเงี้ย
เออทำ
แล้วอร่อยไหมอ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเลยแย่งกันหมด
ขนาด
แต่หมูมันอร่อย
เลย
ตกใจนึกว่ามีใครถ่ายแฟลช
โชว์ก่อนดิโชว์ก่อน
เอ้ย
ไอ้อะ
โอ
เอ้อ
ย
ไอ้ที่ป้าขึ้นอ่ะเหรอ
น้ำเข้าเหรอ
โดนตำรวจจับกูบอกว่า
คอนแทคเลนส์
ร้องไห้นะกลางคืนอ่ะไฟเนี้ยโดนหมด
อันนี้เปิดเปิดโอ้โห
ไหนวะไหนอ่ะ
ไหนวะ
กดอะไรอ่ะ
ไม่เห็นต่างเลย
ดีไลท์ไง
อ๋อ
ข้างล่างอ่ะ
ล่างล่าง
สวยอ่ะ อ๋อ
อ๋อ
ที่โคตรชอบด่านะรถที่เปิดไฟ
อ้าวป้านีกลับกับพี่ไก่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวไปโรงเรียนน้องเอลี่
อ่าเหรอเหรอ
ไปหาน้องเอลี่ที่โรงเรียน
ไฟ
มันมีไฟพอดีเลย รูปชัดมากเลยลานจอดรถเนี่ย
เท่ไหมเท่ไหม
ภูมิใจนำเสนออ่ะเดี๋ยวจะถ่ายไปส่งให้
ปสองคน
ไม่เป็นไรไงก็ไว้เสนอไฟไม่ได้เสนอหน้าไฟ
อยากเป็นไฟแดง
ผมช้าจังเลย
ระวังรถนะจ๊ะ ถ่ายของ
ฮะ
ถ่ายของ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ของอยู่หลังรถเขาปุ๊บ
อ้าวระวังรถนะคะ
โอ้โหภูมิใจมากเลย
ก็นั่นแหละใจมากก็หายภูมิใจ
ถ้าแกล้างรถถ้าแกล้างรถมันก็จะดีกว่านี้ไว้
เขาบอกห้ามล้างสองสามวันก่อน
เดี๋ยวน้ำเข้า
อ๋อ ไฟเข้าอ่ะมันเข้าตรงนี้เลยอ่ะ
มันเป็นไอเข้าไป
ไฟเข้าตรงนี้เลยอ่ะ
ล้างลงมาไฟล้างที่ไหน
ล้างอะไร
ล้าง
ลาดพร้าว
ยาวเลยค่ะยาว
ร้าน ซี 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 อ่ะเคิร์ฟคอนเซ็ปต์คาร์ ไม่รู้ลาดพร้าวอะไร
อันนี้เปลี่ยนโคมเลยป่ะ
เปลี่ยนโคมเหรอใช่ ใส่คอนแทคเฉย
แต่มัน แต่ถ้าเปลี่ยนโคมมันชัวร์กว่าไง เพราะว่ามันกันน้ำเข้า
น้ำเลยอ่ะนี่พอนานๆไปมันก็จะน้ำ
แต่ถ้าแบบนี้ถ้าร้านดีหน่อยก็โอเค มันรับประกันเนี่ยพวกเนี้ย
ใช่ เดี๋ยวจะไปติดสเกิร์ต
นั่นไง
ไอ้ยา
ไฟตัดหมอกด้วย ไฟตัดหมอกด้วย
ไม่แต่ไบติดสเกิร์ตไบต้องระวังนะเวลาขี่
ไฟตัดหมอกไม่กลัวเยอะไปอ่ะ
พอโดนมาแล้ว
มันมีสามที่มันเยอะไปอ่ะ
ไฟหลีนี่เหรอ
อยู่เรียนต้องเปลี่ยนป้ายก่อน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนวันอาทิตย์ไม่ไปมันปิดไงลืม
เอ้า
เอ้า
เปิดนอกวันอาทิตย์เลยแก
ลืมลืม
สักพักเดี๋ยวพุ่งกลับมาเป็นเทสลา
อะไรนะ
เจิมสักครั้งหรือยัง
กระพุกแกเอาไป
ฮะ
กระพุกกระพุกเอาไปเจิม
เหรอเอาเรียกพี่
แกออกจากบ้านแล้วอ่ะ
แล้วโดนยังไงทำไมโดนตรงนี้
รถถอย
รถสูงกว่า
รถจิ๊บขับมา
อ๋อโดนตรงกลางพอดี
ดีแล้วไม่ได้เจิมเองเจิมเบาๆ
อยู่ดีก่อนมาชนเฉย
ต้องเจิมก่อนถึงจะเก่ง ถ้าใครไม่เจิมก็ไม่เก่ง
อย่าเจิมเลยเดี๋ยวม้าเป็นห่วง
ไม่เป็นไรเจิมนิดนิดหน่อย
สเกิร์ตข้างขูดไป
เออแตกเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่
เอาไปเคลม
มันต้องระวังอ่ะ แตกเลยวันนั้นอ่ะ
ไม่มันยื่นอ่ะมันยื่นออกมาไงแล้วสเกิร์ตอ่ะ
บอกปอซ้ายซ้ายปอไอปอยังขวาอยู่
มันอื่นไม่ระวังนะเดินสเกิร์ตข้างอ่ะขูดไปยาว
อยากติดไงแต่มันเยอะไปอ่ะ
ไม่เยอะหรอกสวย
เยอะ
เออ
เออ มันไม่ได้ใช้ใช่
ไป ไป ติดสเกิร์ตข้างล่างบ้านได้
ไม่ได้โหลดแบบของบุ๊กอ่ะของบุ๊กทั้งติดทั้งโหลด
เลื้อยเลย
เลื้อยเวลาไปจะต้องเลื้อย
เวลาขึ้นลูกระนาดทีเลื้อย
ค่อยเลื้อย
เลื้อย
โคตรทรมานอ่ะ
มีป่ะเห็นป่ะเคยเห็นป่ะต่ำต่ำมาก
อุ้ย
พี่ไก่ พี่ไก่
ใจร้าย
มาแล้วนั่นไงไอ้บุ๊กมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ไปแล้วนะ
จ้า
บ๊ายบายขับรถดีๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอยู่ตรงเด็กมันตั้งอยู่ ไปลงมาเร็วสิ ไม่เอาไม่เอา
อะไรอ่ะ
อะไร